วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ ตั้งอยู่ในตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดมหายานจีนนิกาย มีชื่อเรียกภาษาจีนว่า ฉือปุยซัวผู่ที่เซียมหยี่ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีบรรยากาศสงบร่มรื่น โดยอาคารส่วนใหญ่ของทางวัดนั้นสร้างจากไม้มงคล ซึ่งแกะสลักแบบพุทธศิลป์จีน ประดิษฐานองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมมหาโพธิสัตว์ ปางพันเนตรพันกร แกะสลักจากไม้หอม พุทธลักษณะแสดงถึงความมีเมตตากรุณา ขนาดความสูง สิบสองจุดหก เมตร และประดิษฐานองค์พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ พร้อมองค์เทพเจ้าต่างๆในคติความศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งแกะสลักจากไม้มงคลอีกหลายพระองค์ให้ได้สักการะและเยี่ยมชม โดยทางวัดมีโรงทานอาหารเจซึ่งเปิดบริการฟรีในช่วงเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ภายในวัดมีสถานที่สำคัญหลักๆ สาม จุด จุดแรกของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ คือ ศาลาโพธิญาณเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งได้รับประทานนามจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธานทั้งสามพระองค์ ตามคติฝ่ายมหายาน คือ หนึ่ง พระสักยมุนีพุทธเจ้า เซกเกียมอนีฮุก สอง พระอมิตาภพุทธเจ้า ออนีทอฮุก สาม พระไภสัชยคุรุไวทูประภาตถาคต เอี่ยซือฮุก โดยด้านข้างประดิษฐานพระโพธิสัตว์องค์สำคัญสองพระองค์ ด้านขวาประดิษฐานองค์พระกสิติคันโพธิสัตว์ตีจังอ้วงผูศักดิ์ และด้านซ้ายประดิษฐานองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมมหาโพธิสัตว์ปางพันเนตรพันกร กวงอิมผอศักดิ์ โดยศาลาโพธิญาณเฉลิมพระเกียรตินี้เป็นวิหารหลักที่ใช้ในการประกอบศาสนพิธีต่างๆของทางวัด จุดที่สองของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ คือศาลาองค์เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาทั้ง หกสิบ ราศีจีน ไถ่สวยเอี้ยะ ภายในประดิษฐานองค์เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาทั้ง หกสิบ ราศีจีน แกะสลักจากไม้มงคล ความสูง สองจุดหก เมตร ทั้งหมด หกสิบ พระองค์ คนจีนนั้นมีความเชื่อว่าเป็นองค์เทพเจ้าที่คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาชนสาของมนุษย์ ให้ปราศจากภัยพิบัติอุบัติภัยอันตรายต่างๆ ซึ่งในทุกๆปีในช่วงเทศกาลตรุษจีน สาธุชนชาวไทยเชื้อสายจีนจะได้มาทำการฝากดวงให้องค์เทพเจ้านั้นได้คุ้มครอง โดยจะเขียนชื่อวัน เดือน ปี และเวลาเกิดของตนในชุดฝากดวง หรือเราเรียกกันว่าป๋ออุ่ง ซึ่งเป็นการขอฝากดวงกับองค์เทพเจ้าไท่สวยเอี้ยะประจำปีตน ให้ท่านได้คุ้มครองอุบัติภัยทั้งหลายตลอดทั้งปีนั้นๆ จุดที่สามที่เราจะพาชมในวันนี้คือวิหารพระอวโรกิเตศวรกวนอิมมหาโพธิสัตว์ ภายในนั้นประดิษฐานองค์พระอวโรกิเตศวรกวนอิมมหาโพธิสัตว์จตุรพักตร์ ปางพันเนตรพันกร แกะสลักจากไม้หอม ขนาดความสูง สิบสองจุดหก เมตร มีพุทธลักษณะวิจิตรงดงาม พระพักตร์แสดงถึงความมีพระมหาเมตตามหากรุณาต่อสรรพสัตว์ เปรียบเสมือนว่าพระองค์นั้นได้ใช้พระเนตรทั้งพันดวงคอยสอดส่องสรรพสัตว์ทั่วทั้งสากลโลก และพร้อมยื่นพระหัตถ์ทั้งพันนี้เพื่อฉุดช่วยเหลือและโอบอุ้มเหล่าเวไนยสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำเค็ญ จนได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏอันเป็นทุกข์นี้ และประดิษฐานองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมมหาโพธิสัตว์ แปดสิบสี่ ปาง ซึ่งแกะสลักจากไม้หอมอย่างปราณีต ขนาดความสูง สองจุดหก เมตร ทั้งหมด แปดสิบสี่ พระองค์ มีพุทธลักษณะงดงามตามพระสูตรที่มีชื่อว่า มหากรุณาธรณีสูตร ซึ่งกล่าวถึงการนิมมลกายขององค์พระกวนอิมมหาโพธิสัตว์ ในการโปรดเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วทั้งภูมิหก ให้ได้บังเกิดโพธิจิตและสติปัญญา จนได้สำเร็จถึงโพธิสัตตวมรรค สิ่งที่ไม่ควรพลาดในการมาเยือนวัดเมตตาธรรมโพธิญาณจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ คือการสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตากับองค์เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ ผู้คุ้มครองดวงชะตาทั้ง หกสิบ ราศีจีน เพื่อเสริมบารมี และขอพรให้องค์เทพเจ้าเมตตาคุ้มครองตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นหนึ่งในคติความเชื่อความศรัทธาที่มีมาอย่างช้านานของชนชาวจีน สำหรับวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนั้น ทางวัดเปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หากใครมีโอกาสได้ผ่านมายังจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว สามารถมาแวะสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือเยี่ยมชมความวิจิตรงดงามของงานไม้แกะสลักพุทธศิลป์แบบจีนกันได้เลยนะครับ